난 너의 boyfriend 너만의 boyfriend. 내가 널 지켜줄게 널 항상 아껴줄게.
สวัสดีครับก็มาพบกับดิฉันเช่นเคยนะคะ ก็นี่วันนี้พบกับเกม Left 4 Dead 2 นะจ๊ะ เฮ้ยเพื่อนใจเย็นอย่าเพิ่ง Let's go ขอหยิบอุปกรณ์ก่อนได้เปล่าวะ อะไรอะ นึกว่าเป็ดโปรนะครับ นี่ก็จะมาโชว์ความติงตองเช่นเคยที่ยิงอะไรแล้วก็ไม่โดนสักที
We have to hurry, guys.
ไปไปไปเพื่อนมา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 
I think we should go.
นำไปเลยเพื่อน ว้ามาจากตรงไหนนี่ นี่ระเบิดตูมโชะ
Reloading.
เราอย่าไปฆ่าตัวนู้นจังมันน่ารักดี ว้ายอย่าทำหนู
Reloading.
ทำไมต้องเป็นเราทุกทีที่แบบว่า เอ๋เสียงอะไร เสียงอะไรนี่ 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 ผีว่อนเต็มบ้านเลยนะเนี่ย ว่อนเต็มบ้านว่อนเต็มบ้าน
No, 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 no!
อุ้ยน้ำ ไปดู ขอบใจจ้าที่ช่วยเราไว้นะครับ
I might need these pills.
เอ๋ มีทีวีด้วยเปิดช่องไหนดูได้เนี่ย
We need to get moving.
โอ้โห ห้องน้ำ ปวดฉี่ขอฉี่แป๊บนึงได้เปล่า
Reloading!
เสียงอะไรดังๆมันกำลังมา
Weapons over here!
ไอ้อ้วนมาแน่ๆเลยอ่ะ เสียงดังแบบนี้
This sucks.
ไอ้อ้วนมาจริงด้วย อยู่ไหน ว้าว มาตามหนูแล้วช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยหนูกำลังจะตาย หนูกำลังจะตายอ้วอ้วอ้วเออเออเออ ไม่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 อย่าทำหนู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  อย่าทำเพื่อนหนูด้วย อ๋อขอบใจนะ ขอบใจนะ
I'm so sorry.
Thanks. I owe you a big one.
ขอบใจนะผมฮิวตัวเองแป๊บ
I'm really sorry.
Wait up while I heal.
ผมนี่ฮิวตัวเองนะครับ เสียงฟินดูน่าดู
This is bad.
ทำไมเสียงมันเป็นอย่างนั้นเลย เอ๊ะอันนี้อะไรอ่ะ เข้าตายนาง
This sucks big time. Reloading!
มาทำอะไรกันในนี้ล่ะ อ้าวทำไมปิดประตูใส่หน้าหนูอย่างนั้นล่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวยิงจากข้างนอกก็ได้ ยิงอะไรไม่เคยโดนจริงๆสินะ โอ้ยเพื่อนกำลังแย่ เอ้า ว้า ตกใจหมดเลยอย่า นี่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 จะเลียหนูเหรอจะเลียหนูเหรอ อย่ามายุ่งกับหนูนะบอกเลย อย่ามายุ่งกับหนูนะบอกเลย โจ๊ะ
We can get to the river through here.
โจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะ
Healing, cover me.
Let's beat
Come on, let's go.
Get the ladder!
นี่ไอ้ เพื่อนๆตามมาเร็ว บ้านหลังนั้นจะมีของกินแน่ๆเพื่อนๆตามมาเร็ว เพื่อนๆ
Get off!
ตามมาเร็ว
Shit, I need some help. No.
ไม้เบสบอลแจ๋วเลยจ้า
Weapons here.
หวัดดีจ้า
I need some help.
หวัดดีจ้า ว้าอย่าทำหนูอ้าอือแอะ โอ๊ยช่วยเพื่อนก่อนไม่นะ
People, I need some. Damn it!
I have you. You're gonna be all right.
อ้าว
Just let me fix this up, okay?
ยังเราช่วยเพื่อนอ่ะงอนเยี้ยวนะ
Good as
อ๋อโอ้โหพี่นั่งทำอะไรเนี่ย
Weapons over here.
Might be a good time for a health kit.
ขอบใจแม่สาวน้อย ข้างหลังข้างหลัง โอ้โหไส้ทะลักจ้ะ
I feel awful.
ชั้นนี้ข้างบนมีอะไรไหมเนาะ
Pills here.
โอ้กระเป๋าขอบใจนะ เพื่อนเพื่อนมานี่ คนไหน อ๋อโอเครอดละได้จ้ะ
Holy shit!
Weapons here.
อะไร
Weapons over here.
โอ้โหเมื่อนั้นถูกเผาไหม้ไปแล้วนะจ๊ะ
Weapons here!
No.
อะไรอะไร no no อะไรเน่าเน่ากัน
Is anyone there?
มันกำลังมาใช่ไหมมันมาแล้วเพื่อนเพื่อน
Get ready, here they come.
เตรียมพร้อม มันจะมาทางไหน ว้า ว้า มันมาแล้วไม่ทันตั้งตัว เอื้อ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 ไม่รู้ว่าใครเป็นใครยิงหมดแล้วเว้ยยิงหมดแล้วเว้ยยิงหมดแล้วเว้ยโอ้โหมันบุกเข้ามาค่ะมันบุกเข้ามามันบุกเข้ามามันบุกเข้ามา ไม่อย่าดึงหนูเอื้อเอื้อเป็นเจลทุกทีสินะโดนลุม ให้ตายสิ ทำไมต้องเป็นเจลทุกทีเลยสินั่น ไม่เจลกำลังจะตาย เจลกำลังจะตายเจลกำลังจะตาย หนูขอออกไปก่อนหนูขอออกไปก่อน หนูขอออกไปก่อน หนูขอฮิวตัวเองก่อน หนูขอฮิวตัวเองก่อนนะ
Cover me while I heal.
อย่ามาด้วย ไอ้ตายเถอะฉันฮิวตัวเองอยู่นะ Holy shit อย่าทำร้ายหนู ขอร้องล่ะอย่าทำร้ายหนูเลย เธอหนีไปไม่ต้องรอเราไม่ต้องช่วยเรา นี่ตีเราใช่ไหมตีเราใช่ไหม นี่ เอา ฮิวตัวเองก่อนโอ้ยพอตีตัวเองมันกลับมาอีกแล้วให้ตายเหอะหน้าโอ้โห ให้ตายเหอะพอตีตัวเองเลยโอ้โหยิงเป้าเลยยิงเป้าผีเลยเนี่ยเพื่อนช่วยเราด้วยเพื่อนช่วยเราด้วยเพื่อนช่วยเราด้วย
Somebody help me!
เพื่อน Help me please
Need a little help over here.
นายนายคนนั้นแหละนายเรามีที่ฮิวช่วยเราก่อนเรามีที่ฮิวช่วยเราก่อน เรามีที่ฮิวช่วยเราก่อน
Yo, thanks, man. I hear a cover me. Hunter! Get it off! Get it off! I'm down! Come on, get up!
ฉันช่วยนายต่อเองไม่มันมาแล้วอย่ามาทางนี้นะหนูขอร้องล่ะหนูขอฮิวตัวเองก่อนนะ ขอฮิวตัวเองก่อน ฮิวตัวเองก่อนอย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมาเชียวนะ ไป let's go
I'm reloading.
อ้าวกระสุนหมดหอยหลอด
Ammo here.
อันนี้แล้วกันนี่ สวัสดีจ้าน้องอ้วนว้าว
Do not shoot me. Help!
เพื่อนเรามาช่วยแล้ว
Okay.
เพื่อน
Stay with me.
ว้าว
Jesus. I can get you to your
ไอ้อ้วนตีเพื่อนเราเหรอ เพื่อนเราตายแล้ว อ้าว เราก็เกือบตายแล้วเนี่ย
Hands up!
Hands up! เหลือสองคนนะจ๊ะ มันตายแล้ว มันตายแล้ว
Grabbing pills.
Take this.
กินยา แล้วก็ไปดีกว่าเรา สำหรับ part นี้ก็แค่นี้กันนะจ๊ะ